สวัสดีค่ะ กล้วยพามาชมดอกว่านสี่ทิศอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะกลีบซ้อนสีชมพูขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ นี่นะคะ กำลังบานนะคะ หัวนี้ช่อไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวค่อยรออีกช่อหนึ่งนะคะ มาเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้ให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Giant Amadeus นะคะ นี่นะคะ ดอกซ้อนส่วนมากจะไม่ค่อยมีเกสรตัวเมียนะคะ แต่มีเกสรตัวผู้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นี่เราสามารถเก็บเกสรเขาไปผสมข้ามสายพันธุ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เขา ขนฟูๆก่อนนะคะ นี่มา2ตัวนะคะ เกสรตัวผู้กลีบซ้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ Giant Amadeus นะคะ เดี๋ยวเรานำมาผสมกับ มิเนวานะคะ นี่มิเนวาเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะชูขึ้นมา มิเนวา เดี๋ยวเรามาผสมตัวนี้ นี่ตัวนี้นี่ชูขึ้นมาแล้วนะคะ การผสมเกสรคือการบานของดอกนะคะ คือบานวันที่3นะคะ กลีบดอกก็จะอ่อนแล้วนะคะ หรือสังเกตที่เกสรได้นะคะ จะชูคอขึ้นมานะคะ แล้วมีเมือกๆอยู่ ปลายกลีบสามแฉกเนี่ยนะคะ ของเกสรตัวเมียนะคะ ตัวนี้บานวันที่2นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาเกสรตัวผู้ของ Giant Amadeus นะคะ ไปผสมนะคะ ข้ามสายพันธุ์นะคะ ไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะคะ ติดก็ดีนะคะ เราก็เรียนรู้ไปนะคะ กล้วยก็ผสมติดอยู่หลายตัวนะคะ เราก็จะได้ว่านสี่ทิศสีแปลกๆนะ ตัวใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอช่อ2นะคะ อันนี้ตัวอื่นๆ เดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำนะคะ ว่าจะแนะนำหลายตัวแล้วนะคะ ที่ลง YouTube นะคะ นี่นะคะ ถ้าใครรักดอกไม้นะคะ หัวว่านสี่ทิศว่านมงคลนะคะ เป็นไม้หัวที่ออกดอกได้สวยนะคะ แล้วเลี้ยงได้ตลอดนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook กล้วยหมั่นต่อมได้นะคะ หรือเพจกล้วยก็ได้นะคะ ลงว่านสี่ทิศโดยเฉพาะเลย เพจว่านสี่ทิศกล้วยดอกไม้หัวแสนสวยนะคะ หรือโทรไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์ไลน์ก็ 0993056062 นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ พันธุ์นอกพันธุ์ไทยนะคะ Amaryllis นะคะ เป็นหัวว่านฮอลแลนด์นะคะ ตัวนี้ กล้วยก็มาเก็บข้อมูลนะคะ เก็บภาพเก็บวิดีโอสวยๆนะคะ มาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ชมนะคะ เดี๋ยวรอช่อสองนะคะ บานสวยๆจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะมาเก็บเกสรตัวผู้นะคะ ไปผสมเกสรตัวเมียมินาว่านะคะ ค่ะกล้วยก็ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับการปลูกว่านสี่ทิศนะคะ สวัสดีค่ะ